สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackMeetChannel นะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Auto Chess ซีซั่นที่ 30 นะครับ มา ดูครับว่าวันนี้เราจะเล่นภาษาอะไรบ้างนะครับ
In the name of the moon, I will punish.
เริ่มตัวแรกมาก็ Lightblade Knight นะครับ มาดูครับว่าคลิปรอบที่ 1 จะได้ไอเทมอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ มาดูครับโอเคครับ
With me here, of course it's a win.
ชนะไปครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูครับ
I am the auspicious omen.
รอบที่2อ๋อ Lightblade Knight ขึ้น 2 ดาวพอดีครับ
Whisper Seer said, my fate is sealed
แต่ไม่มีเงินซื้อตัวที่ 2 ครับ
with snake venom.
โอ เค เดี๋ยวมาเปิดกล่องดีกว่าครับ เปิดกล่อง ใบมีดกัดเซาะแน่นอนครับ ไปครับ รอบที่ 2 ก็คลิป 3 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีไอเทมอะไรให้เราเลือกบ้างครับ โอเคครับชนะไปครับตอนนี้
Well done. Here's a dumpling for you.
ค่อนข้างรวดเร็วครับ
The ancestors will guide me.
มีใน ส่วนของ ตอนนี้เราเห็นโทนะครับ ก็เดี๋ยวซื้อ น่าจะเล่นภาษา โทนะครับ
Save your time, the strongest hero is right here.
ก็ซื้อด็อกเตอร์นะครับ ไม่ใช่คือด็อกเตอร์ครับคนเลี้ยงเพนกวินนะครับโอเค เปิดมาไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็เอาเป็นสร้อยกันสะกดจิตครับ บวกหลบหลีกนะครับ แล้วก็ซื้อ Swordsman มาครับ ตอนนี้ก็ช่วงแรกค่อนข้างดีนะครับ เคลียร์ในส่วนของคลิปเร็วนะครับ โดย Lightblade โอเคครับ
With me here, of course it's a win.
ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ 4 ครับ
I am the auspicious omen.
Defector มาอีกหนึ่งตัวครับ
The world's messed.
ก็มี Skull Hunter มา อีกหนึ่งครับซื้อไว้ก่อนครับ
Hunter or hunted, your choice.
แล้วก็เปลี่ยนเอา Defector ออกมาครับ เปิดภาษาในส่วนของเคปแคนครับ แล้วก็เปิดกล่องเลือกในส่วนของคอสสายฟ้ามาครับ โอเคครับ ฝั่งตรงข้ามเจอประสานปลาขั้นที่ 1 ครับ แล้วก็ Warrior ท่านไม่ใช่ Warrior ครับ เขาขาดตัวหนึ่งครับ ในของเขาเปิดเป็น Warrior 2ตัวนะครับ
With me here, of course it's a win.
เรียบร้อย ครับ ชนะไปครับตอนนี้
I am the auspicious omen.
มาดูรอบที่5 ครับ Defector มาอีกหนึ่งครับ
The world's messed up, not
ก็ขึ้น 2 ดาวไปแล้วกัน รอไปก่อนครับ ยังไม่ได้ลงเลเวลครับ เก็บเงินไปก่อนครับ ตอนนี้ลง Defector ไปก็ไม่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเปิดประสานก็ปิ้นขั้นที่ 1 แล้วก็ในส่วนของเครื่องจักรขั้นที่ 1 ครับ น่าจะสู้ไหวครับ ตอนนี้ตัวท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Well done.
มาดูรอบที่ 6 ครับ
Here's a dumpling for you.
รอบที่ 6 Defector มาอีก 1ตัวครับ
The world's messed up, not me.
แล้วก็ Swordsman ก็มาอีก1ครับ ก็ซื้อไว้ก่อนแล้วกันครับ
One more before sleep.
ก็ยังไม่น่าจะลงเร็วครับ
Daybreak?
ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจออิเจสิตขั้นที่ 1 นะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ ของเขาตัวเท่าเราครับ แต่เราโหดกว่าครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับ ตอนนี้
New year, new victory.
มาดูรอบที่ 7 ครับ ตอนนี้เราเลเวล 4 แล้วนะครับ เดี๋ยวหาตัวลงก่อนนะครับ ก็น่าจะเป็น Defector นะครับ ลงไปครับ ตอนนี้ รอบที่ 7 ครับ ฝั่งตรงข้าม ของเขามี 5 เรามี 4 ครับ ในส่วนนี้ของเขามีในส่วนของเคปแคนนะครับขั้นที่ 1 ครับ ไปครับ ตีชิ่งไปเลยครับ Lightblade Knight ตีฟรีครับ ตอนนี้ชิ่งไปชิ่งมาครับ ตัวท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Well done. Here's a dumpling for you.
มาดูรอบที่ 8 ครับ รอบที่ 8มี Evil Knight 1ตัวนะครับ ถ้าซื้อมาสามารถเปิดภาษาในส่วนของ
The mission of a knight will not be forgotten because of death.
Knight ขั้นที่ 1 ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ไม่น่าจะลงเลเวลนะครับ ตอนนี้ ดูรอบที่ 8 เดี๋ยวเราเจออะไรครับ เดี๋ยวดูแล้วกันครับ คิดไปคิดมาดูไปกันครับ ลง Knight ดีหรือเปล่า Defector ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดภาษานะครับ ก็เปลี่ยนก่อนแล้วกันครับ เป็นเปิดภาษา Knight ขั้นที่ 1 แล้วก็คลิปแคนขั้นที่ 1 ครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอภาษา Warrior ขั้นที่ 1 ครับ ไม่แน่ใจว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ ไหวครับ เหลือ Secret Lancer ครับ ไหวไหมตัวสุดท้าย ไหวไหมเอ่ยเรียบร้อยครับ ชนะไปครับ เกือบแพ้ไปนะครับนี้
Don't shoot!
In the name of the moon, blades as sharp as a crescent moon.
Lightblade Knight มาอีก 2 ตัวครับ ตอนนี้ เก็บเงินครับ 31 บาท ตอนนี้ชนะเรื่อยๆครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม เจอภาษาแพนด้านะครับ แล้วก็ก๊อปปี้เครื่องจักรครับ มาดูนะครับ ไหวหรือเปล่า น่าจะพอไหวนะครับ ตอนนี้ แต่เรา2ดาวครับ เลือดเราเยอะครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับ ตอนนี้
New year, new victory.
มาดูรอบที่ 10เดียวครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ก็ปล่อยผ่านครับ เดี๋ยวมาดูครับฝั่งตรงข้าม เป็นตอนนี้รอบที่ 10 ครับ คลิปรอบแรกจะได้ไอเทมอะไร บ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของ relic จะมีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับมีคอสายฟ้า อ้าว ได้กล่องเวทมนต์ครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โอเค เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอน นี้
With me here, of course it's a win.
กล่อง relic ครับ
I am the auspicious omen.
Defector ขึ้น2ดาวตัวที่ 2 แล้วครับ
The ancestors will guide me.
ตัวอื่นไม่มา เลยนะครับ เปิด relic ครับ เป็นไข่แล้วครับ ไข่ประหลาดครับ วันนี้จะพกดวงมาหรือเปล่าครับ ตอนนี้ลงเลเวลไป ในส่วนของกล่องเวทมนต์ไม่เอาครับ รีทิ้งครับได้ Wooden ครับตี Attack Speed เพิ่มครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม เจอในส่วน ของ Warrior ขั้นที่ 1 ครับ ไหวหรือเปล่า น่าจะพอไหวครับ 2 ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายครับบากาโฮเอพิโซการ์ดยิงครับเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Well done.
มาดูรอบที่
Here's a dumpling for you.
12 นะครับ รอบที่ 12 มี Hell Knight นะครับ ถือว่าดีครับ ลงเลเวลไปครับ รี1ครั้ง มี Skull Hunter มาครับ ไม่น่าได้ซื้อนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม ในส่วนของฝั่งตรงข้ามมีในเปิดสารภาษาเจสิตขั้นที่ 1 แล้วก็มีสัตว์ขั้นที่ 1 นะครับ แต่น่าจะสู้ไหวครับ ตอนนี้เหลือ2ตัวท้าย ปากกระเบนตัวสุดท้ายครับ ตัวเสกกบครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ 13 ครับ
Don't shoot.
มีไข่ มา 1 ใบครับ
Easy, man.
I am inevitable.
ตอนนี้ ลงเลเวลไปเลยครับ รี1ครั้ง ไม่เจออะไรเลย รีครั้งหนึ่ง Defector มาอีก1 ครับ
The ancestors will guide.
จะมาดีเกินไปแล้วไข่2ตัวนะครับ Defector ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสาน God นะครับ ขั้นที่ 1 แล้วก็มีดูอิสนะครับ สู้ไหวหรือเปล่าเอ่ย ตอนนี้ ตัวเสกไม่ดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ ในครั้งแรกนะครับ โอเค ด็อกเตอร์มาครับ
They look sick of living.
ลงเลเวลไปเลยแล้วกันครับตอนนี้
Let's
เลเวล6ครับ
cure that.
ตอนนี้เปิดประสานโทขั้นที่1ครับเพิ่ม Attack Speed ให้กับในส่วนของ Lightblade Knight นะครับ รอบที่14เจอภาษา Cave Clan นะครับขั้นที่2แล้วนะครับแล้วก็มี Warrior ขั้นที่1ครับ ตอนนี้ตีไปครับไหวหรือเปล่าเอ่ยน่าจะไม่น่าไหวนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยตัวท้ายเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่15ครับ อ้าว Lightblade Knight 2ดาวตัวที่ 2ครับ
The ancestors will guide.
Defector ก็มา ครับ Hell Knight ก็ขึ้น2ดาวครับเดี๋ยวเปลี่ยน Hell Knight ในส่วนของ Evil Knight ทิ้งไปนะครับ รีหานิดนึงครับ มีเทเลอร์ครับ
So rude.
มีไข่กับ Skull Hunter ครับ
I thought I was in.
ก็เดี๋ยวปรับตำแหน่งครับนิดนึงเอา Hell Knight เป็นตัวแท้งนะครับ ตัว damage ของเราตอนนี้เป็นในส่วนของ Lightblade Knight อยู่นะครับ นี่ได้ดาบมาบวก damage ครับ ใส่ให้ Lightblade Knight ไปเลยแล้วกันครับตอนนี้ เรียบร้อย ครับชนะไปครับตอนนี้
With me here, of course it's a win. I am the auspicious omen.
โอเค ไข่ 1 ใบครับ
I am inevitable.
You can't stop the Cave Clan.
Skull Hunter มาครับ Evil Knight นะครับ มีฟอส
The mission of a knight will not be forgotten because of death.
ขายทิ้งครับ Swordsman ไม่ได้ใช้ครับ มีส่วนของ Frost Knight ครับ Frost Knight Evil Knight นะครับ ตอนนี้ปรับตำแหน่งนิดนึงครับ เอาไข่ออกมาครับ ตอนนี้เปิดกล่องมา ของไม่ค่อยดีครับ เป็นสร้อยในการถ้วยเร่งเลือดนะครับ ใส่ครับ Lightblade Knight ฝั่งตรงข้ามตอนนี้ เจอประสาน Beast นะครับกับ Warrior นะครับ น่าจะพอสู้ไหวครับตอนนี้ ตัวท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
New year, new victory.
มาดูรอบที่17ครับ ตรงหาตัวนิดนึง ด็อกเตอร์กับ Secret Lancer ครับ
Down, left and right, B A.
Who do voodoo?
Don't worry, the
Defector ขึ้น3ดาวครับ Tailor มาอีก 1ตัวครับตอนนี้
So rude. I thought I was invited to host the wedding.
รีอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เดี๋ยวน่าจะลงเน้นเลเวลครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอในส่วนของ Warrior ขั้นที่1นะครับแล้วก็มี Cave Clan ขั้นที่2แล้วก็ในส่วนของ Warlock ขั้นที่1ด้วยนะครับ โอเคครับชนะไปครับตอนนี้
Don't shoot.
มาดูรอบที่ 18ครับ
Easy, man.
ด็อกเตอร์ขึ้นไข่ก็2ดาวใส่ให้กับ Lightblade Knight
Whisper Seer said, my fate is sealed
3ดาวพอดีครับตอนนี้
with snake venom.
ดีหาตัวก็ไม่เจออะไรครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอภาษาในส่วน Warrior ขั้นที่2ครับ ตีไปครับไม่ใช่ขั้นที่2ครับขั้นที่1ครับแต่ขาด1ตัวนะครับ ตอนนี้น่าจะสู้ไม่ไหวครับตัว Secret Lancer ถอยหลังครับ เรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่19ครับด็อกเตอร์มาอีก หนึ่งครับ
Who do voodoo?
รีลงเลเวลไปครับตอนนี้รี1ครั้ง
I do!
โอเคตอนนี้สลับนิดนึงครับป้องกันในส่วนของ Lightblade Knight ครับ ตอนนี้ ไปครับฝั่งตรงข้าม น่าจะสู้เราไม่ไหวครับตัวท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
New year, new victory.
มาดูรอบที่ 20 ครับ เทเลอร์
Three, three,
ขึ้น2 ดาว
I've been close to death.
ตอนนี้ลงเลเวลไปครับ
Fortunately, I've got revive tokens.
ก็เอา Secret Lancer ไปแล้วกันครับตอนนี้ รอบที่ 20 ตอนนี้โทเราเป็นขั้นที่2นะครับยังขาด โทอีก1ตัวนะครับตอนนี้
New year, new victory.
เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้รอบที่ 20มีฟอร์ไนท์มาอีกหนึ่งครับ ลงเลเวลไปครับ ตอนนี้ buff ไข่ของเราหมดน่าจะตานี้นะครับเปิด relic มาครับ น่าสนใจไม่มีเลยครับ random ครับ ได้ในส่วนของ การแพ้การชนะนะครับ โอเคตอนนี้เราเปิดไปเมื่อกี้เราแพ้นะครับเมื่อกี้เราชนะนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนะครับ เปิดประสาน Warlock นะครับแล้วก็ ของเขาเป็นขั้นที่2แล้วนะครับ Warlock โอเคเรียบร้อยครับชนะไปครับ
Don't shoot.
Hell Knight มาอีกหนึ่งครับ
Easy, man.
ลงเลเวลไปครับตอนนี้ เน้นต้อง10นะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้าม มีในส่วนของ Cave Clan ครับ Cave Clan 4ตัวนะครับ เปิดภาษา Warrior ขั้นที่1เลยครับแต่ Lightblade เรา Lightblade Knight เราไม่ได้ใช้ mana นะครับ เรียบร้อยครับชนะไปครับ ตอนนี้
With me here, of course it's a win. I am the auspicious omen.
Evil Knight ขึ้น2ดาวครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวต้องเปิดขึ้น2ดาวไปก่อนแล้วกันครับตอนนี้
The mission of a knight will not be forgotten because of death.
ลงเลเว ลไปแล้วกันนะครับตอนนี้ โอเครอบที่23ครับ ฝั่งตรงครับเจออินเจสิตครับ รอบนี้เจออินเจสิตขั้นที่2แล้วนะครับเขาขาดอีก2ตัวนะครับเพื่อเปิดอินเจสิตขั้นที่3ครับ ตอนนี้เหลือ Underworld ตัวสุดท้ายครับลงมาเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่24 ครับ
Don't shoot. Easy, man.
ลงเลเวลไปครับให้ขึ้นเลเวล8ไปเลยแล้วกันครับตอนนี้ รีอีกหนึ่งครั้งไม่มีอะไรน่าสนใจครับเอาเทเลอร์ลงไปครับ เปิด buff นะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอสามพีทครับ พีทขั้นที่1ครับยังไม่น่ากลัวเท่าพีทขั้นที่2นะครับ ไปครับตีชิ่งไปเรื่อยๆครับ ออกไหวหรือเปล่าเอ่ย น่าจะพอไหวครับได้อ้าวมีทีมแพ้1 ทีมครับ
With me here, of course it's a win.
โอเคครับชนะไปครับตอนนี้
I am the auspicious omen.
เทเลอร์มาอีกหนึ่งครับ ก็ซื้อเทเลอร์มาครับตอน
Oh,
นี้
can't you be kind, kid?
ลงเลเวลไปก่อนแล้วกันครับตอนนี้ รอบที่25ครับแหวนมีเจก้าตานี้เราไม่ได้เล่นเวทครับ ก็ใส่ไปก่อนแล้วกันครับไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจก็ใส่ Hell Knight ไหมครับ ตียิง stun นะครับ ตอนนี้ลุมยิงครับ ชิ่งไปชิ่งมาครับถือว่าค่อนข้างดีครับ Lightblade Knight ของเรา เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ได้ถ้วย
With me here, of course it's a win.
มาอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ กล่องสีฟ้านะครับ
I am the auspicious omen.
ตอนนี้65ลงเลเวลไปแล้วกันนะครับ เปิดกล่องครับ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับ แต่ด้อมดีไหมเอ่ย ก็เปลี่ยนเป็น ของแล้วกันครับเดี๋ยวเปลี่ยนของออกนิดนึงครับ เอาใส่ให้ Hell Knight นะครับ แล้วก็ Lightblade Knight item ที่ไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอสาร Warrior นะครับ ขั้นที่2ครับเกือบครับ ถ้าอีกขั้นหนึ่งนั้นเราตีไปโดนสะท้อนอย่างเดียวนะ ถ้าไม่มีดูดเลือดนี่สู้ไม่ไหวครับ ตอนนี้ตัวท้าย Secret Lancer ครับ ลุมครับ stun ครับเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอน นี้
New year, new victory.
มาดูรอบที่ 27 ครับ ลงเลเวลไปครับตอนนี้ เอา อีกทีนึงครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรให้ลงนะครับ ก็ลงในส่วนของด็อกเตอร์แล้วครับ เผื่อจะขว้างน้ำยา stun ไม่ให้ตัวอื่นครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอสายดูอิดครับ ดูอิดและบีทนะครับ ไหวหรือเปล่าเอ่ยแต่ลักษณะอาจจะสู้ไม่ไหวหรือเปล่าครับ เรา ไม่ไหวเพราะลิงนะ stun จะไหวหรือเปล่า ไม่น่ารอดครับ เรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ ไม่ไหวครับ ตอนนี้ ลงเลเวลไปครับตอนนี้ รีนึงเอา Berserker มาพอดีครับ เปิดภาษาในส่วนของโทขั้นที่3พอดีนะครับ ตีเร็วเรื่อยๆนะครับ เร็วแรงครับ ของเรามี Lightblade Knight นะครับ ยิ่งตีเร็วก็ยิ่งชิ่งเยอะนะครับไปครับนี่แน่ตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
With me here, of course it's a win.
มีทีมแพ้อีก หนึ่งครับ
I am the auspicious omen.
ไข่มาอีกหนึ่งพอดีครับ ถือเก็บไว้ครับ
I am the Eggman.
ลงเลเวลไปครับตอนนี้มารวมของที่มันไม่ได้ใช้ก่อนนะครับ ไปครับเปิด ค้อนสายฟ้าใหญ่น่าสนใจแล้วก็ critical นะครับ ก็น่าสนใจครับ เอาค้อนสายฟ้าดีกว่าครับ ตีให้มันเกิดชิ่งครับ ตอนนี้มาครับเจอบีทกับลูกอิดอีกแล้วนะครับ ตัวเดิมเลยครับ ไหวหรือเปล่าเอ่ย แต่เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งนะครับนน โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้
With me here,
ฝั่งตรง ข้ามแพ้ไปเลยครับ
of course it's a win. I am the auspicious omen.
ได้เงินเยอะด้วย ครับตอนนี้ ลงเลเวลไปเลยแล้วกันครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอสักตาก็ได้ครับ ตอนนี้รอบที่ 30 ครับ คลิปชุดนี้ จะมี relic อะไรให้เราเลือกบ้างครับ เดี๋ยวมาดูครับ ได้ไม้กายสิทธิ์มาอันหนึ่งครับ ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีครับ ไม่มีนักเวทครับ
Well done.
โอเคครับ
Here's a dumpling for you.
ฟอร์ดไนท์ขึ้น 2 ดาวตัวแรกครับ
Ready for takeoff. Maybe after I lose some weight.
ลงเลเวลไปเลยแล้วกันครับ ลง Warrior ได้หีบหายากมาจากในส่วนของไอเทมนะครับ ก็เป็นตีเร็วเพิ่มไปนะครับ เปิด relic ได้ Boom Shop พอดีครับ ก็ถือว่าดีครับ ไม่ได้ใช้แล้วค้อนสายฟ้า แล้วก็สร้อยกันสะกดจิตไม่ต้องครับ ก็เป็นในส่วนของคาถาเสกแพนกวินแล้วกันครับ ไปคาถาเฮกนะครับ ตอนนี้ PJ 10ขั้นที่3ครับ ไหวหรือเปล่าเอ่ย ไอ้พอไหวไหมไหวน่าจะไหวอยู่ครับ ตีเร็วครับ นี่แน่ยิงกิ้งเรื่อยๆตัวท้ายอันเดอร์เบอร์ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Well done. Here's a dumpling for you.
Secret Lancer ขึ้น
Up, down, left, and right, B, A, B, A.
2 ดาวครับแล้วก็เมื่อกี้มีทีมแพ้อีก1ทีมครับ
Why don't I have this skill?
ในส่วนของ เจาะเกาะนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไอเทมออกครับ ใส่ให้ส่วนของ Berserker ครับ4ทีมสุดท้ายครับไม่ใช่4ทีม3ทีมสุดท้ายครับ เจอลิงอีกแล้วครับ ชิงครับไหวหรือเปล่าเอ่ย น่าจะพอไหวหรือเปล่าอุ้ย Lightblade Knight เราจะไหวไหม Lightblade Knight เกือบตายครับตายแล้วครับตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ โอเคเหลือ2 ทีมสุดท้ายครับ
Don't shoot. Easy, man.
มาวัดกันดูครับ มีอะไรให้เรา ของ สะใจเหลือเกิน มาครับเปิดมา เกาะอมตะครับใส่ให้ในส่วนของ Lightblade ครับ ในส่วนถ้วยไม่ได้ใช้ครับใส่ให้ Lightblade Knight ครับ มีดูมา ดูมขึ้น2ดาวครับตอนนี้ เปิดประสาน Warrior เพราะมีดูมครับเอาไปดูตัวอื่นนะไม่แน่ใจยังไง แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ ไหวไหมเอ่ยโดน stun ขนาดนี้ อาจจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งครับไม่ไหวครับแพ้ไปครับตอนนี้สงสัยต้องขยับครับ อยู่ไม่ได้ครับ มีเซน Bad Omen นะครับ ด็อกเตอร์ก็มาอีกตัวหนึ่ง Hell Knight ครับ ขาย ไม่ขายครับขยับตัวนิดนึงครับตอนนี้เรากระจุกเกินไปครับเจอในส่วนของ ลิง stun เราค่อนข้างเยอะครับ โอเคเราสลับตำแหน่งครับกระจายกระจายนิดนึงครับ เผื่อชิ่งครับนี่แน่เก็บในส่วนของตัว นกฮูกนะครับ ตอนนี้ ยิงชิ่งครับตัวสุดท้ายยิงจ่อครับ เกาะ อมตะครับไม่ใช่ปัญหาครับเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตานี้
Well done. Here's a dumpling for you.
มาดูรอบ ที่ 35ครับSecret Lancer ขึ้นไปครับ
Auto attack.
มาดูครับว่าได้ไอเทมอะไรบ้างนะครับในกล่องของกล่องม่วงนะครับ ดูตีครับ นี่ เรียบร้อยครับ
With me here,
ได้ใน ส่วนของเจาะ
of course it's a win.
เกาะมาอันนึงนะ ครับ
I am the auspicious omen.
ไข่มาอีกหนึ่งใบครับ
I am the Eggman.
เปิดกล่องอาฮะค้อนสตันใหญ่ครับ ตีเร็วก็ไม่น่าต้องใช้แล้วมั้ง เดี๋ยวดูก่อนครับ ตีเร็วให้ในส่วนของ Berserker นะครับ อันไหนไม่ได้ใช้ครับรีกล่องครับ รีเลยแล้วกัน อ่ะกล่องของทองอีกรอบหนึ่งครับ น่าจะเป็นเกาะครับ ได้ทั้งเกาะได้ทั้งความเร็วครับไปครับไม่ใช่ปัญหา สบายใจครับนี่แน่ตีชิ่งครับ นี่ลงชิ่งไปครับ ในส่วนของเรดฟ็อก อมตะตายไปแล้วครับเรียบร้อยตอนนี้ ไหวไหมเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Don't shoot.
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกด ไลค์กดแชร์กด
Easy, man.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเรา BlackMeetChannel ด้วยแล้วกันครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ